มาแล้วค่ะ เชฟกระทะจิ๋วมาอีกแล้ว พ่อใหญ่อ้วนมาอีกแล้ว มื้อนี้ไปได้เลือดมาค่ะ ไปเขียงหมูแล้วเขาเจ้าให้เลือดมา สิเฮ็ดเมนูต้มเลือดหมูเด้อค่ะเด้อ นี่เราเทเลือดลงนี่ จื่อไว้ เอาน้ำตาลใส่ ชูรสใส่นิดนึง น้ำใส่ อย่าหลายเด้อน้ำ อย่าหลายกว่าเลือด คั้นใส่ตะไคร้เด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่อ้วนมาบอกสูตรมาอย่างดีเลย เอาไปเฮ็ดขาย คั้นใส่ตะไคร้ ใส่น้ำ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือหนึ่ง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล เกลือบ่ต้องใส่ ดมเบิ่งซะก่อนนะ เห็นบ่เขาดมอ่ะ อันหางหมูนะครับ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดพร้อมกันกับหางหมูมื้อนั่นล่ะ ก่อนนั่นล่ะนั่น เห็นบ่ สองมือเลย พ่อใหญ่อ้วนเราสามารถทำงานสองมือ ทอดหางหมูนำ แล้วก็เอาเลือดหมูมาเฮ็ดนำ ขอเวลาที่หยอดอีกจักหน่อยน้ำ เอ้ย เบิ่งลาวคั้นเลือดสดๆเลยเด้นี่ ไอ้ไผฆ่ากันตายก็ยังมาโทษพ่อใหญ่อ้วนนะ ลาวบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนี่ ลาวเกี่ยวข้องแต่เลือดหมู เอาฟองมันถิ่มค่ะ ซาวฟองมันถิ่มขยะนะคะ ฟองมันห้ามเอาเด้อค่ะ นี่ล้างมือเลยพ่อใหญ่ เขายังว่าเอาสกปรกอยู่ นี่ อันนี้น้ำแข็งค่ะกับน้ำ ยกวางเลยบัดนี้ นี่หยอดน้ำใส่ อย่าไปหยอดใส่เลือดหมูเด้อนี่ หยอดใส่กะละมังทางนอกนี่ ให้มันมีความเย็น เอาได้แล้วบัดนี้ ประมาณ 10 นาทีนี่ละ ได้แข็งโตเลยนี่ เห็นบ่ เขาเรียกว่าเลือดแปลงค่ะ เลือดแปลงตัวนี้กินดิบๆก็ได้เด้ คนเวียดเขากินดิบนะคะ นี่แช่ทั้งข้างซะก่อนนี่ คนเวียดเขาเอาไปปรุงใส่บักนาว ใส่บักเผ็ด ใส่เครื่องหอมแล้วก็กินกับหมูสับแซ่บเลยค่ะ แต่ว่านี่เราสิเฮ็ดใส่เกาเหลาเลือดหมูค่ะ นี่ข้างหม้อน้ำร้อนบัดเนี่ย เอาตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ขิงลง นี่หยิบเอาให้เบิดเลย พ่อใหญ่อ้วนเราเอาทุกเม็ดเด้ ยามเราเฮ็ดให้กินน่ะ ลางเทื่อหยิบฮอดขี้เหงื่อพุ้นใส่ เอาเบิดหลาย นี่เช็ดมือตลอดเลย เอ้ย บ่ต้องห่วงค่ะ ความสกปรก โอ้ย ความสะอาดแหม เลือดพ่อใหญ่อ้วนก็เป็นก้อนดีแล้วค่ะ เป็นวุ้นเป็นก้อนดีแล้ว แล้วก็บรรเลง โอ้ย บ่แม่นบรรเลงค่ะ เอาลงในหม้อเลยค่ะ จักสิวางใดดอก บรรจุหรือบรรเลงบุ ค่อยๆเอาลงค่ะ บ่ต้องจับแฮงค่ะ น้ำอยู่ในหม้อนี่จะสะเดือดแฮงเด้อละว่า จื่อเอาเด้อ ไผสิขายเกาเหลาเลือดหมูน่ะ เฮ็ดแนวนี้ค่ะ ขิงข่าตะไคร้ลงไป น้ำอุ่นๆ นี่นะคะ เอาให้หมดเลย นี่เล็มเอา พ่อใหญ่อ้วนเล็มเอาเลย แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เอาทัพพีหรือเอาไม้หรือเอาหยังก็ได้ อย่าให้มันติดก้นหม้อ มันสิชอบติดก้นหม้อแล้วว่า นี่ บ่ทันโดนดอกค่ะ สุกแล้ว เราเอาแล้ว เห็นปะ เอาแล้วค่ะ เป็นตอนสุกแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อ เราสิชิมให้เบิ่งเด้อ พ่อใหญ่อ้วนนี่เราดมนี่คือการดมนี่บ่ทันซิมเด้อนี่ ทุกอย่างเมนูที่เราเฮ็ดที่ต้องดม เอาน้ำขึ้นมันหลายโพด ดมแล้วซิมบาดนี่ ซิม นี่ คันเฮากินได้ลูกค้าก็กินได้ค่ะ กินเข้าร่างกายเฮาซะก่อน